สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมอยู่ที่ลานพญาเต่างอยนะครับ กรณีนะครับลานพญาเต่างอยนะครับ ผมจะ ออกจาก ลานพญาเต่างอยนะครับ เพื่อจะไปอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ จะรีวิวถนนให้พี่น้องเบิ่งนะครับ จากอำเภอเต่างอยนะครับ ไปอำเภอภูพาน จังหวัดสกลนครนะครับ ว่าจะเป็นจังใดนะครับ ผมจะไปเส้นทางหลวง ชนบทนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางลัดนะครับ ผมจะบ่เข้าถนนหลักนะครับ ถนนหลักนี่ครับ นะครับ เอาผมออกจากลานพญาเต่างอยนะครับลานพญาเต่างอย อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ นะครับ ด้านหน้าคือตลาดสดครับขึ้นไปทางนั้นคือตลาดสด ตลาดสดอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทางด้านนี้นะครับ เพื่อจะไปอำเภอภูพานนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สกลนคร ยี่สิบ กิโลกับโบไก่ครับ อันนี้คือถนนทางหลวงหมายเลข สองสามสามเก้านะครับนี่ ขึ้นมานี่นะครับสองสามสามเก้า นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นย่าน เศรษฐกิจนะครับของอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ เพราะว่าบริเวณ สามแยกนะครับ วงเวียนนี่จะมีเซเว่นโลตัส แล้วก็ศูนย์ราชการนะครับ เอาก็ถือว่า เป็นมองเจริญนะครับสองสามสามเก้าไปซ้ายมือเลยครับสองสามห้าแปดจะไปขวามือไปสกลนครครับสองสามห้าแปด ผมจะลงสองสามสามเก้าบริเวณนี้เป็นบริเวณโรงเรียนวงเวียนนะครับ เป็นรูปพญาเต่างอยนะครับ เป็นรูปวงเวียนนะครับผมจะลงมาด้านนี้ครับ เพื่อจะไปอำเภอภูพานนะครับ จังหวัดสกลนคร นะครับ ด้านนี้ จะย้อนแสงจังหน่อยได้ครับเด้อเตาเว้น เตาเว้นทรงหนาเลยครับทายยากจังหน่อยครับ แต่ว่ากับละความพยายามนะครับ จะทายพี่น้องเบิ่งเป็นศูนย์ราชการครับนี่คือที่ว่าการอำเภอเต่างอยนะครับ ด้านขวามือผม นะครับ สองสามสามเก้าเส้นนี้จะไปซอด จดกับถนนที่มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ข้ามเทือกเขาภูพานมาจังหวัดสกลนครเรียกว่าถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสาม นะครับหรือถนนถีนานนท์นะครับพูดเลยครับมาจากจังหวัดมหาสารคาม เข้าจังหวัดกาฬสินธุ์มาสกลนครนะครับ ถนนเส้นที่ผมแล่นอยู่นี่คือถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสามสามเก้านะครับจะไปซอด จดกับถนนเส้นสอง หนึ่งสามนะครับมาจากกาฬสินธุ์บริเวณบ้านศรีวิชัยนะครับ ช่วงโตอำเภอเต่างอยก็ขยายเป็นสี่เลนครับเพื่อรองรับกับความเจริญ นะครับของอำเภอนะครับ ยังอยู่ในตำบลเต่างอยครับตำบลเต่างอย อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ โรงพยาบาลเต่างอยโรงพยาบาลครับขอไปนี้ขวามือนะครับ อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะครับบริการน้ำมัน เต่างอยภูพานนะครับผมจะไปเส้นทางลัดนะครับซึ่งเป็น ถนนทางหลวงชนบท สนสนคือย่อมาจากสกลนครนะครับ หมายเลขสามศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ นะครับไปแยกอยู่บริเวณบ้าน บ้านหน้ากลางนี่แหละครับเอาแต่จำบ่ผิดนะครับ บ้านโคกสะอาด ตำบลหน้าตาลครับอืมเอาตำบลหน้าตาลแล้วครับบัดนี้ บ้านโคกสะอาดตำบลนาตาลอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ บี เอส ที เป็นรีสอร์ทครับเนี่ย ตำบลหน้าตาลครับอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ บ้านโคกสะอาด มื่อนี้จะพาพี่น้องไปถนนเส้นที่ เอาเลี้ยวนี่ครับ แมนดู แมนดูครับอ๋อ นี่ครับทางหลวงชนบท สนสามศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ สามศูนย์ศูนย์เจ็ด เป็นเส้นทางลัดจากอำเภอเต่างอยไปอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ แต่ก่อนก็สิเป็นทางหินนะครับ เอิ่นว่าทางล่อพ่อช่อครับสมัยเก่า ทางล่อพ่อช่อนะครับ เร่งรัดพัฒนาชนบทเดี๋ยวนี้เพิ่นยกฐานะขึ้นมาเป็น กรมทางหลวงชนบทนะครับเพิ่นก็ได้งบประมาณหลายก็สร้างเป็นถนนลาดยางหมดแหละครับ ไปอำเภอภูพานประมาณสามสิบกิโลนะครับเด้อเต่างอยภูพาน ตามเส้นทางลัดเส้นนี้นะครับ สามศูนย์ศูนย์เจ็ดเป็นทางหลวงชนบทนะครับ อยู่ในเขตตำบลหน้าตาลนะครับ อันนี้ซ้ายมือคืออบตหน้าตาลนะครับเด้อ องค์การบริหารส่วนตำบลนาตาลนะครับ นี่ครับองค์การบริหารส่วนตำบลนาตาล อำเภอนาตาลจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นเส้นทางที่ผมบ่เคยแล่นแต่ว่าผมเคยจำได้ว่าผมรีวิวทีนึงนะครับแต่ว่าช่วงนั้นเป็น ผมมาย่างกลางคืนครับค่ำๆบ้านม่วงคำนะครับนี่บ้านม่วงคำตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ เมื่อนั้นผมรีวิวมามืดครับบริเวณนี้นะครับเมื่อนี้ผมมาใหม่นะครับ นะครับเดี๋ยวนี้ก็ประมาณเที่ยงนะครับ รถน้ำแข็งครับส่งน้ำแข็งส่งตลอดเวลาการน้ำแข็งเพราะว่า คนไทยนี่กินน้ำแข็งดีครับเป็นเมืองร้อน กินน้ำแข็งดีรถน้ำแข็งอะส่งมืดมือมืดเว้นแหละครับ ยามมื้อเช้ามื้อแลงเช้าสายบ่ายเย็น ควนทวนทวนคือสิแม่นปิ้งไก่เลยครับนี่แม่นอีหลีครับ ปิ้งไก่นะครับ ยามเที่ยงก็เริ่มหิวข้าวแล้วครับ คนเฮาก็ออกหา อาหารครับ นะครับ ให้วิ่งแค่สามสิบ มีคุณวัดความเร็วครับผมแล่นยี่สิบเอ็ด เอาที่ไฮแลนด์ซ่านี่คือเขตโรงเรียนนะครับ เป็นเครื่องหมายขาวๆเป็นจุดเป็นจุดแดงๆนี่คือเขตโรงเรียนเขตอันตรายครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นักเรียนปิดเทอมนะครับ นี่ครับเขตโรงเรียน อันตรายครับ การระวังครับ ยินดีต้อนรับนะครับโรงเรียนบ้านนาอ่างคำ บ้านนาอ่างม่วงคำนะครับมีม่วงน้ำครับโรงเรียนบ้านนา อ่างม่วงคำ บ้านอ่างม่วงคำครับบ้านนาอ่างม่วงคำตำบลหน้าตาลนะครับอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร เอาถนนทางหลวงชนบทแต่ว่า โอ้วิวสวยครับวิวสวยแล้วก็ เป็นถนนลาดยางที่ใหญ่เลยครับบ่น้อยนะครับถือว่า ทางกรมทางหลวงชนบทได้พัฒนา หลายนะครับเขาเขียวๆสองข้างทางเห็นเถียงหน้าหน่อยเป็นตะนอนเย็นดีครับ อ่านะครับเอา พาพี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้เด้อ เอาเป็นโอกาสแล้วครับที่ผมมาอำเภอเต่างอยนะครับรีวิวถนนให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ เส้นทางนี้บ่ใครได้มาครับผมก็บ่ใครได้มาบ่ใครได้เที่ยว นะครับ วัดป่าอุดมวัฒนา ผมสิแลนบ่เร็วบันไดครับ เอาแลน บ่เร็วเพื่อสิเบิ่งวิวผมก็บ่เคยมาบันไดครับบ่เคยมาจักเทื่อมาเทื่อเดียว นะครับเอาถือว่าเป็นวิวดีเลยครับเห็นเทือกเขาภูพาน นะครับเทือกเขาภูพานอยู่บนเทือกเขาภูพานเห็นเทือกเขาภูพานครับ นี่ครับทางหลวงชนบท สน สามศูนย์ศูนย์เจ็ด สนนี่คือสกลนครครับทางหลวงชนบทเพิ่นสี บ้านนาอ่าง นะครับเพิ่นสีมี ตัวย่อจังหวัดกำกับนะครับ อันนี้บ้านนาอ่างนะครับ บ้านนาอ่างตำบล ตำบลนั่นก็ผมลืมแล้วได้บ้านนี่ก็ได้ เอานะครับบ้านนาอ่างนะครับอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร แดดส่องหนาครับผมไทย ลำบากจักหน่อยครับในการว่างกล่อง ใส่ขากล่องยาวๆแต่ว่าประคองเอาครับ บ่ได้ว่างหนารถเพราะว่า แดดส่องครับแดดส่อง บ้านนาอ่างนะครับ รถมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างโน้เหมือนน้ำมันหมด เอามาหน้าครับมาหน้า วิวสวยครับถนนเส้นนี้ มองบ่เคยเห็นเด้อเทื่อเด้อผมก็บ่เคยเห็นนะครับนี่พาพี่น้องมาเบิ่งเทื่อแรกนะครับนี่เด้อ มาครั้งแรกเลยครับนี่ถนนเส้นนี้นะครับ ก็ถือว่าวิวสวยนะครับ ถนนจากอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครไปอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร อ่าเป็นเส้นทางหลวงชนบทสน สามศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ทางหลวงชนบทของจังหวัดสกลนครหมายเลขสามศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ สิบ่เร็ววันใดครับอาจจะใจเวลาโดนนะครับเพราะว่าอยากเบิ่งคักๆผมก็บ่เคยมาวันใดครับเบิ่งวิวเบิ่งหมู่บ้านไปเรื่อยๆ วิวสวยครับวิวสวย เห็นภูเขาเห็นทงหน้าเห็นหมู่บ้าน สามสิบกิโลเมตรนะครับก็ใช้เวลาอาจจะเฮ็ดเป็นสองคลิปได้ครับ ภูพานยี่สิบสองกิโลครับ จะบ่แม่นเริ่มขึ้นเขาบ่ครับ เริ่มเป็นป่าแล้วครับ เริ่มเป็นป่าจะเป็นเทือกเขานะครับต่อไป จะเป็นรอยต่อของอำเภอภูพานกับอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร เดี๋ยวเบิ่งมันครับ ผมบอกว่าเคยได้มาวันไหนนะครับเด้ออาจจะบ่คล่องมาได้ครับในการอธิบายบรรยาย เพราะเป็นครั้งแรกครับที่มาตอนกลางวัน แต่ว่าผมเคยมาทีนึงเป็นตอนกลางคืนครับมันเหลียวบ่เห็นหยังจากแนวมืดคือ เอาเป็นขึ้นเขาขึ้นเขาต่ำๆนะครับ เป็นขึ้นเขาต่ำๆ โค้งอันตราย sharp curve เชื่อป้ายนะครับต้องเชื่อป้ายนะครับเพราะว่าเราไม่ชำนาญทาง โอ้โค้งดีครับโค้งจริงๆขึ้นเขาแบบเนินๆครับขึ้นเขาไปเรื่อยๆขึ้นเนินๆไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ดูไปด้วยกันนะครับ ผมยังไม่เคยมานะครับพี่น้องก็ยังไม่เคยมา ผมมาเป็นครั้งแรกครับ ในตอนกลางวัน ก็เห็นพี่น้องเที่ยวอยู่ครับแสดงว่ามีหมู่บ้าน เอาไปเรื่อยครับครับบ่เร็วปานใดเลยครับเพราะว่าผมบ่ชำนาญทางปานใดบ่เคยมาปานใดครับ ก็อยากเบิ่งวิวทิวทัศน์อยากเบิ่ง หม่องบ่เคยเห็นครับอยากเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับอำเภอภูพานเหลืออีกยี่สิบสี่กิโล นะครับ เป็นขึ้นเขาต่ำๆครับเขาบ่สูง อ่ะ บรรยากาศสองข้างทางก็เป็นป่า บ่ใครมีรถแล่นครับ เอามีสวนมาแล้ว พอพูดถึงก็มาพอดีนะครับ มีรถสวนหนึ่งคัน มันเป็นเส้นทางลัดนะครับส่วนมากคนก็สิบ่ใครแล่นคนก็สิไปเส้น สองสามสามเก้าแล้วเข้าสี่เลนนะครับไปอำเภอภูพานเลย แต่วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง เส้นทางนะครับเส้นทางลัด นะครับอันนี้คือป้ายทางนะครับด้วยนี่ ทางหลวงชนบทสนสามศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ จากอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร ไปอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยวหมดอำเภอเต่างอยเราไปนะครับผมก็ยังบ่ทันได้ ได้เห็นป้ายนะครับ ว่าเขาอำเภอภูพานหรือยังนะครับ เดี๋ยวจากนั้นผมจะ บอกพี่น้องด้วยครับด้วย ดูไปด้วยกันครับ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกคือกันครับนี่ เส้นนี้ไม่เคยวิ่งนะครับ บ่ใครได้เที่ยวครับบ่ใครได้เที่ยว แต่ว่าถนนดีดีครับ เฮ็ดใหม่ๆเนี่ยครับทางหลวงชนบท สกลนคร สามศูนย์ศูนย์เจ็ดครับหมายเลขเพิ่น เอาแดดหมดแล้วผม หมดเขตตำบลนาตาลหรือยังนะครับเดี๋ยวผมเบิ่งป้ายก่อนนะครับดูป้ายก่อนนะครับ ผมมามือหนึ่งนะครับยังกำขึ้นก็ถือว่าเปลี่ยวครับบ่มีรถแล่นเลยมื้อนั้นผมมา มากับยายติ๊กค่ำๆครับมื้อนั้นมาจากอำเภอภูพานมาเต่างอย ที่จริงก็รีวิวมานะครับแต่ว่ามันค่ำก่อนมื้อนั้นนะครับมื้อนี้ผมมารีวิวใหม่ นะครับให้พี่น้องเบิ่งมื้อนั้นมันค่ำแล้วผมเหลียวบ่เห็นนะครับป้ายบ้านก็บ่เห็น มื้อนี้ก็เลยมาย่างเว้นนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับแต่บ่ใครมีบ้านครับหลังจาก บ้านหน้าค่ำมาแล้วนะครับ ตำบลหน้าตาลนะสิบ่มีบ้านเลยสิเป็นเขาต่ำๆครับ เขาต่ำๆขึ้นเขาลงเขาต่ำๆนี่ครับ บ่ใครมีบ้านคนนะครับจะเป็นป่าแต่ว่าต้นไม้ก็บ่ใหญ่ครับ เป็นป่าเบญจพรรณ ป่าหลายๆแนวผสมกันนะครับ นี่คือสิเป็นเป็นเขตนะครับแบ่งเขตนะครับผมเบิ่งมานะครับเรื่องนี้คือจะเป็นเขต แม่นบ่ครับนี่ ที่พักสงฆ์ สุพรรณรัตนคีรี โอ้เป็นสำนักสงฆ์ครับ ภูพานยี่สิบเอ็ดกิโลเอาเห็นบ้านเรือนแล้วครับอยู่สวนยาง เอาเห็นบ้านคนแล้วครับเอาดีใจจักหน่อยครับ มีหมู่ <laughs> โอ้บ้านมาอยู่กลางป่าผู้เดียวจังไดครับ อยู่สวนยาง เป็นเขตอำเภอภูพานหรืออำเภอเต่างอยอยู่เด้อครับผมเบิ่งก่อนนะครับเด้อ สำนักสงฆ์ดงมาไฟ โอ้แสดงว่าวัดหลายครับ ดงมาไฟบ่ครับเนี่ย สำนักสงฆ์ดงมาไฟ ผมพยายามหาป้ายครับ ว่าฮอดใสแล้ว ภูพานอีกเก้ากิโล อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครอีกเก้ากิโลโอ้ป่าอุดมสมบูรณ์ครับป่าไม้ โอ้ นะครับ บ่มีบ้านคนนะครับเป็นป่า อ๋อเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครครับ อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครอยู่เทิงภูพานครับ อยู่บนเทือกเขาภูพาน เอาแล่นเร็วหน่อยครับ เพราะว่าเปรียวจังหน่อย เปรียวจังหน่อยครับผมแล่นผู้เดียวกัน ต้องแล่นเร็วจังหน่อยครับ บ่มีหมู่ ลงเขาครับลงเขา ลงเขาขึ้นเขาไปเรื่อยๆ อันนี้คือซีเมนต์ลงเขานะครับ อ่ามีรถจอดครับมีรถจอด โอ้รถขายต่อเขาตัวนี้ อ่าเป็นรถลงเขาเลยครับเด้อ อ่าเป็นรถลงเขาเดี๋ยวผม เปลี่ยนเป็นเกียร์ต่ำก่อน รถลงเขานะครับ เอานี่เขตแดนระหว่างภูพานกับเต่างอยแล้วเด้อครับเด้อลงเขาไปนี่ จะเป็นเขตอำเภอภูพานนะครับนี่เด้ออำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ เหมือนเขตอำเภอเต่างอยแล้วครับ นี่ครับเป็นเขตอำเภอภูพานนะครับจังหวัดสกลนคร นะครับเอาลงมาเป็นลงเขาครับ เป็นลงเขาลงเขา โอ้นะครับหัวพัง ต้องระวังครับรถลงเขาครับ ขึ้นเขาลงเขา เขาอยู่เทิงภูพานนะครับ สามสิบกิโลนะครับห่างจากเต่างอยมาประมาณจาก สิบกิโลนะครับก็เป็นเขตอำเภอภูพาน นะครับแสดงว่าอำเภอภูพาน มาฮอดพี่ประมาณจักยี่สิบกิโลนะครับ เอาส่วนเต่างอย ก็มาฮอดหม่องเขตแดนก็ประมาณจักสิบกิโลนะครับ รวมแล้วก็สามสิบกิโลพอดีนะครับเพราะว่าอำเภอภูพานกับอำเภอเต่างอย ห่างกันอยู่สามสิบกิโลถ้ามาตามถนนเส้นนี้นะครับเด้อ ทางหลวงชนบทสสน สามศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ใส่เวลาอยู่สามสิบกิโลนะครับถ้าแล่นอีหลีก็ประมาณจักสามสิบนาทีนะครับ เอาวิวสวยครับเห็นเทือกเขาเห็นทงหน้า เอาจะเข้าบ้านใดตำบลใดเดี๋ยวด้วยครับผมขอเบิ่งป้ายก่อน เห็นบ้านเลื่อนคนเหรอครับ เอานี่สวยๆเลยครับผมเอา สวยๆสวยๆ นี่นะครับเอา โค้งโค้ง โอ้ย้อนแสงขนาด ย้อนแสงขนาดเลย ภูพานสิบเจ็ดกิโลครับ เป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับถือว่าดีครับสองเลนแต่ว่ามันกว้างนะครับ ได้เยอะแล้วครับเลนละ สามเมตรสี่เมตรครับ หม่องมอไซค์แลนก็สิสี่เมตรก็สิเป็นแปดเมตรนะครับถนนกว้าง ก็ถือว่ากว้างโอ้โค้งโค้งครับ นี่แล้วบ่ชำนาญเส้นทางก็ต้องระวังเลยครับ เพราะว่ามันลงเขาไปเรื่อยๆครับขึ้นเขาลงเขาไปเรื่อยๆผมบ่ใครเดี๋ยวมาครับเส้นนี้บ่ใครเดี๋ยวมานี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกก็ได้แต่ว่ามาครั้งหนึ่งแล้ว แต่มันเป็นยามกลางคืนครับตอนนั้นยามค่ำๆผมเหลียวบ่เห็นหยังจักแนว นะครับมื้อนี้แจ้งสว่างสดใสนะครับประมาณสิบ่ายโมง นะครับ ลำห้วย เบียด ลำห้วยเบียด บ่ใครมีรถครับ บ่ใครมีรถแต่ว่าก็สิเป็นรถอยู่บริเวณบ้านแถวๆนี้ที่เที่ยวเลยครับ มันบ่แม่นเส้นทางหลักนะครับ ขึ้นเขาลงเขาไปเลยครับขึ้นต่ำๆครับ ขึ้นแน่ลงแน่เป็นแบบนี้เป็นลักษณะที่บ่สูงเป็นเนินนะครับ พอแล่นแบบ สบายๆนะครับ แล่นคนเดียวบางเที่ยก็ น่ากลัวคือกันครับ บ่มีหมู่แล่น